สวัสดีค่ะยายตาพัทยาจ้า มื้อนี้ยายตากินป่นปลาทูกับ ส้มจ้ะส้มงัวนี่ส้มงัว เฮ็ดส้มงัวเอง <laughs> อยากกินส้มอันนี้ก็หมก นี่หลายคักอยู่พี่ก็เต็มอยู่ได้30กว่าห่อหมกอันไข่ปลาดุกจ้ะนี่ ปิ้งหอมกะเลียวเบิ่ง ปิ้ง4ห่อ5ห่อเราบ่เอามาเหมือนอยู่2ห่อมันหลาย <laughs> อยากไปอิ่ม <laughs> อยากจะเบิ่ง หมกปลาดุกหมกไข่ปลาดุกมันบ่ใครมีดอกมื้อนี้อยู่ร้านเพิ่นบอกว่าโอ้ยมีไข่ปลาว่า ก็เลยไปเอา ขับรถไปเอามาอยากกินหมกจ้ะก็สิแซ่บ หมกย่างคักแน่เนี่ย ได้หาหมกมื้อนี้ จ้ะ จ้ะนี่หมกไข่ปลาดุกจ้ะใส่อันผักอีตูหอมใส่ใบ อัน มะกรูด ใส่ลูกโดดใส่นี่ จ้ะ <laughs> ข้าวเหนียวจ้าลืมว่าได้ แล้วก็ลวกผักเบิ่ง ผักอันผักชูรส ผักชูรสผักบุ้งจ้ะนี่ มะระขี้นกจ้ะมะเขือเหลืองมะเขือคืนมะเขือเหลือง กินเลยจ้าเลยอันส้มงัว ว่าได้กินส้มงัวโดน ป่นปลาทู โอ้ปลาทู2ตัว ป่นปลาทูใส่ ปลาแดกน้ำปลาแดกข้นๆน้ำปลาแดกน่อง ส้มงัวจะเฮ็ด3มื้อ เว้ยมันส้มพอกินได้หรอ ใส่ลูกโดดนั่นจ้ะ ห่อหน่อยๆมันจะแซ่บเมื่อมาห่อใหญ่ๆเฮ็ดส้ม แต่ว่ากินคำใหญ่ๆ <laughs> เดี๋ยวว่าพริกได้ ไข่ปลา2 กิโลจ้ะหลายๆ พี่ก็บ่หน่อย เห็ดใหญ่คักใหญ่เนี่ย กิโลกว่าตะไคร้มัน แซ่บส้มงัว เฮ็ดเองแซ่บเอง เฮ็ดหัวนี่น้อยยังเป็นยังได้เปิดดู ว่ามักห่อใหญ่จากห่อใหญ่มันคืออิ่มยังไงบุห่อนี่น้อยมันได้เปิดดู หมกหลายแล้ว ไข่ปลา เบ็ดตอง หอม หมกธรรมชาติบ้านเฮา สุกแล้ว อย่างอุ้ยห้วย แป๊บ ก็ หอม ส้มงัวเผ็ดบ่หน่อย ใบตองกับบ่อึดห่อสนุกห่อหลายคัก หลายหลายอยู่15ห่อ มันรู้เป็นอย่างจังมากคักป่นกินแล้วมันอยู่ท้องมันอุ่นท้อง มาแตะใดป่นปลาทู ป่นกบน้อยป่นปลาคอปลาเข็งค่ะมาคัก กินได้คู่มื้อบ่เบีย ผักคะน้าเม็กซิโก เนี่ย มันหวาน ตะกี้กินว่าเป็นของก็กินเป็นช่วง 5-6 เดือนที่แล้วเนี่ยไปบรบือ คุณป้าเพิ่นเอาเหตุงานอยู่โรงน้ำเพิ่นเอามาให้ลองกินเบิ่ง ผักชูรสมานะเสียมันเป็นตะเหม็นฉิว คือผักอันมันคือยอดของมันสำปะหลังปะคือประมาณนั่นแหละ แต่นี่เอามาลวกกินกับป่นมันแซ่บมันหวานมันกรอบลองกินเบิ่งเด้อค่ะ อันลองเขาเช็คเบิ่งอยู่ใน Google ว่าคะน้าเม็กซิโกว่าซั่น มันเป็นจังได บ้านเราเอิ้นผักชะยา หรือผักชูรสเนี่ยจ้ะแซ่บแซ่บ กินได้คู่มือว่าเบียร์คือกันลวกกิน ก็อย่าหมด นี่นะเป็น สมบ่หมดอ่ะ ทุกวันกินมื้อแลง เหลือหลายกว่าเก่า จ้าน้ำดื่มแม่มอดค่ะสะอาดสดชื่นจ้า จ้า อิ่มแล้วจ้ายายตาอิ่มแล้วฟ้าวกินคักหิว ป่นปลาทูลวกผักกับปิ้งไข่ปลาดุกมันก็ส้มวัวนี่ กินหลายอยู่นี่ก็กินกันไปแต่กินเหมือนแรงคือเก่า คันมักยายตาเนี่ยก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายตาด้วยนะคะ รักนะคะจุ๊บจุ๊บสวัสดีค่ะ